สวัสดีครับอยู่กับผม Phatพาไป คลิปนี้ผมจะพามาถอดชุดข้างล้างทำความสะอาด หลังจาก ใช้งานไปแล้ว 13,600 กับอีก 16 กิโล เดี๋ยวเรามาดูเลยขั้นตอนการถอดประกอบทำอย่างไรบ้าง โอเค มาดูเครื่องมือที่ต้องใช้ครับบล็อกไฟฟ้า ลูกบล็อกเบอร์ 22 ประแจปากร่วมเบอร์ 8 แล้วก็ประแจตัวทีเบอร์ 8 ต่อมามาถอดชุดฝาครอบที่เป็นพลาสติก ตรงนี้มีน็อตอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ตัว ใช้ประแจปากร่วมครับขันด้านใน เพราะด้านในจะขันไม่ได้นะ ถ้าใช้ตัวที ตรงนี้ให้ใช้ประแจปากร่วมครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ถอดชุดฝาครอบที่เป็นพลาสติกออกมา น็อตที่ยึดพลาสติกเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวนะ นี่ดูดีๆ ต่อมา ถอด น็อตยึดฝาครอบแคร้ง ตรงนี้จะมีน็อตอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ตัว สีเขียวคือน็อตสั้น สีแดงคือน็อตยาว แล้วก็สีชมพูคือน็อตยาวสุด ตรงนี้ถ้าใครถอดไม่ออกครับเนี่ยชุดฝาครอบแคร้งเนี่ยให้เราเอาผ้าพันกับไขควงปากแบนนะ แล้วก็งัดตรงทางด้าน ท้ายของชุดแคร้ง แค่นี้ก็ออกแล้ว โอเค ถอดชุดฝาครอบแคร้งออกมาครับ ตัวนี้คือน็อตที่ผมถอดออกมานะน็อตยึดฝาครอบแคร้งมีอยู่ด้วยกัน 10 ตัว น็อตสั้นน็อตยาว น็อตยาวสุด ตอนประกอบก็ดูดีๆครับ ต่อมาครับใช้ประแจบล็อกเบอร์ 22ขันชุดชามเราออกเลย ชุดชามหน้า ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตัวจับชามได้นะ มันก็พอได้อยู่ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึง โอเคครับ ต่อมา ถอดชุดชามออกมาครับ ตอนนี้เราถอดน็อตออกมาแล้ว มาดูสภาพชามกันครับ จะเห็นได้ว่าผงฝุ่นเยอะมากเลยด้านในนะ โอเค นี่คือชุดชามเรา แล้วก็ตัวฝาครอบเม็ด มาดูชุดชามครับ ชุดชามจะเห็นได้ว่าสายพานนี่ขึ้นสุดเลยครับ อันนี้คือตัวบูท ตัวบูทก็ยังโอเคอยู่นะ เห็นไหม มันจะมีเป็นเส้นๆ ต่อมามาดู ตัว กิ๊บสไลด์ชาม กิ๊บล็อกสไลด์ชาม ตัวนี้ผมมาอัปเดตนะ ผมใช้หลอดกาแฟนะครับ เนี่ย ใส่ไว้ตรงร่องตัวกิ๊บสไลด์ชามเนี่ย มันยังโอเคอยู่นะ ยังแน่นอยู่เลย แต่ก็มีการเสื่อมสภาพครับตามการใช้งาน แต่ยังแน่นอยู่นะมันไม่หลุดนะเมื่อกี้เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูสภาพตัวหลอดกาแฟ ก็นี่ครับตามรูปเลยครับแบบนี้เลย สภาพก็ตามการใช้งานนะแต่ถือว่าใช้ดีครับเดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะใส่อีกรอบนึง มาดูสภาพเม็ดครับ สภาพเม็ดนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหลี่ยมทุกเม็ดนะใช้งานไปแล้วประมาณ 5,000 ถึง 8,000 โลนะผมจำไม่ได้แล้ว ประมาณนี้แหละเนี่ยเป็นเหลี่ยมหมดเลย เม็ดแพงเม็ดถูกครับเป็นเหลี่ยมหมดครับ การใช้งานอยู่ที่ว่าจะใช้งานได้นานขนาดไหน ความแตกต่างก็อยู่ที่การใช้งานครับ อยู่ที่ระยะเวลาครับจะใช้ได้นานได้ยาว แต่ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันนะดูแล้ว สภาพเม็ดถูกกับเม็ดแท้ไม่ใช่สิเม็ดถูกกับเม็ดแพงอ่ะ ไม่ต่างกันนะ เห็นไหม นี่ตัวนี้เม็ดถูกนะ ไม่ต่างกันครับ จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นเหลี่ยมนะเหลี่ยมลึกเลย พอเป็นเหลี่ยมแล้วเนี่ยน้ำหนักมันก็จะหายไปด้วยเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดู ตัวนี้เป็นเม็ดเบอร์10 12นะหายไป 0.1 กรัม อันที่2ก็หายไปอีก 0.1 กรัม อันที่3ก็หายไปอีกครับ 0.1 กรัม เนี่ยมันก็มีผลกับเรื่อง เนี่ยถ้ามันเสื่อมสภาพแล้ว ต่อมาเป็นเม็ดเบอร์10ครับตัวนี้ยังโอเคอยู่นะน้ำหนักไม่หายครับตัวนี้ยังโอเคอยู่ ยังอยู่ที่10 กรัม โอเคครับต่อมาเรามา ล้างชุดข้างกันครับ วิธีนี้ผมแนะนำให้เอาน้ำฉีดนะแล้วก็เอาน้ำยาฉีด อย่าเอา ไอ้ ตัวเป่าลมเนี่ยเป่านะฝุ่นมันจะฟุ้งมากเลยนะอันตรายมากครับ แนะนำให้เอาน้ำครับฉีดแล้วก็เอาน้ำยาฉีดล้างแล้วก็แปรงครับตัวนี้แปรงต้องมี สำหรับสายซิ่งสายล้างรถต้องมีนะ เนี่ยเวลาล้างมันจะได้ง่ายๆครับแล้วก็ ปลอดภัยกับนิ้วเราด้วยเพราะตัวข้างในเนี่ยมันคมมากเลยเนี่ยไอตัว ชุดข้างเนี่ยตัวด้านในเนี่ยคมมากครับ โอเคครับต่อมามาล้างชุดชามเรา ผมก็ใส่พวกน้ำยา ล้างจานหรือว่าสบู่ก็ได้ครับ แล้วก็ถูถูขัดทำความสะอาด เสร็จแล้วก็ตากไว้ให้แห้งครับ โอเคต่อมาครับมาดู อันนี้คือเม็ดที่ผมสั่งมานะเป็นเม็ดแท้ เม็ดแท้แต่เจาะไล่เบาครับ เดี๋ยวมาดูสภาพเม็ดกัน นี่ครับดูความเนียน มีซับเสียงครับว่าเป็นเม็ดแท้ ผมสั่ง เป็นเบอร์ 10 กับ 12 มานะ เม็ดแท้ครับมีตัวซับเสียงเจาะไล่เบา เนียนๆนะครับเนียนๆ อันนี้เบอร์ 12 ตัวเหล็กด้านในก็จะ หนากว่าตัวเบอร์ 10 นิดนึง เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูว่า เบอร์ที่สั่งมาเนี่ยน้ำหนักมันตรงตามที่ผมสั่งไหม น้ำหนักอยู่ที่ 12.1 นะ เกินมา 0.1 กรัมครับ ตัวที่ 2 เกินมานิดหนึ่งเหมือนกัน ตัวที่ 3 ครับ เกินมานิดนึงไม่เป็นไรครับ เครื่องวัดผมอาจจะ ไม่มาตรฐานเหมือนของเขาเนาะอันนี้มันเครื่องแบบถูกๆนะแต่ก็ยังพอใช้งานได้ครับ แต่เบอร์ 10 นี่เป๊ะครับเบอร์ 10 10 กรัมเป๊ะเลย ผมใช้เป็นเบอร์ 10 12 นะนี่ครับพลังเม็ดแท้ รถซิ่งวิ่งทางดินนี่ไป search หาใน Shopee ได้เลยนะสำหรับใครที่สนใจ เป็นเม็ดแท้ครับเจาะไล่เบา โอเคต่อมาครับมาดูการเรียงเม็ด การเรียงเม็ดก็ไม่ยากครับเนี่ยดูตามคลิปผมได้เลย ให้ดูที่ตำแหน่ง mark ตัว T ครับเม็ดเบาอยู่หน้าเม็ดหนักอยู่หลัง ส่วนเม็ดที่มีซับเสียงก็ให้วางทางด้านซ้ายมือทุกเม็ดเลย มาดูการวางเม็ดครับง่ายๆครับตัว T ครับ ตัว T เสร็จแล้วก็วางเม็ดเบาไว้ข้างหน้านี่ตัว T เม็ดเบาไว้ด้านหน้าแบบผมแบบนี้ ต่อมาเป็นเม็ดเบอร์หนักครับ หนักไว้ด้านหลัง นี่แบบนี้เลย ตัวซับเสียงอยู่ทางด้านซ้าย นะโอเคไม่มีอะไรยากครับง่ายมากผมทำหลายรอบแล้ว ต่อมาครับมาดูตัวกิ๊บสไลด์ชามเรา ผมใส่หลอดกาแฟเหมือนเดิมนะนี่แบบนี้ ใช้ดีครับแนะนำเลย ต่อมามาดูขั้นตอนการประกอบชามครับ ไม่ยากครับตัวบูทเนี่ยจะมีร่องแหวนอยู่แบบนี้มันไม่ใช่ร่องแหวนดิร่องน้ำมันเขาเรียกเอาร่องน้ำมัน เอาร่องน้ำมันเนี่ยไว้ด้านในชามแบบนี้ เอาไว้เข้าไปด้านใน ส่วนตัวทีนี่เราก็ mark เป็นเส้นสีขีดมาแบบนี้ เนี่ยการวางชามก็ให้ตรงตำแหน่งกับ mark เพลาข้อเหวี่ยงนะ แบบนี้ ส่วนชามด้านนอกก็ ตรงที่เป็นจุดวงกลมเนี่ยครับที่ผมทำลูกศรไว้เนี่ยคือตัวไหนก็ได้ครับ วางให้ตรงกับ mark เพลาข้อเหวี่ยง เสร็จแล้วขันน็อตยึด จุดนี้ให้เราขันด้วยมือก่อนนะอย่าเพิ่งเอาเครื่องอย่าเพิ่งเอาบล็อกไฟฟ้าเนี่ยยิงเข้าไป ขันด้วยมือครับ ขันให้หัวน็อตเนี่ย มันโผล่ออกมาประมาณนี้นะถ้าประมาณนี้คือโอเคแล้วถ้าไม่โผล่นี่คือสายพาน อาจจะติดอยู่กับชามนะตรงนี้ให้เรา ดันสายพานขึ้นครับ เสร็จแล้วก็บล็อกไฟฟ้าครับยิงขันให้แน่น ต่อมาครับสตาร์ทเครื่องเช็คความเรียบร้อยเช็คเสียงว่ามีอะไรผิดปกติไหม เช็คเสียงกิ๊บสไลด์เช็คเสียงเม็ด ถ้ามีอะไรผิดปกตินั้นแปลว่า เราอะวางเม็ดไม่ถูกเบอร์ ไม่เรียงเม็ดมันเรียงไม่ถูกไม่ตรงตำแหน่งมันนะ ทำให้เครื่องสั่นนะตอนนี้ผมเคยพลาดมาแล้ว เครื่องสั่นครับเวลาเร่งบิดแซงเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเครื่องสั่นมันไม่ smooth โอเค เรียบร้อยครับสายพานเราตึงเรียบร้อย เสร็จแล้วครับ บล็อกไฟฟ้าครับยิงขันให้แน่นอีกรอบหนึ่ง โอเค ต่อมาก็ประกอบฝาครอบแคร้งลงไป ตรงนี้ดูดีๆนะน็อตเนี่ยผมทำเลขมาให้ดูแล้ว สีเขียวคือน็อตสั้นสีแดงคือน็อตยาวแล้วก็สีชมพูคือยาวสุด ตอนประกอบก็ให้ดูดีๆนะอย่าให้พลาดนะพลาดมานี่ แคร้งนี่ทะลุเลยนะ ไปโดนน้ำมันเครื่องรั่วอีก สุดท้ายครับเช็คเครื่องสตาร์ทความเรียบร้อยอีกครั้ง เช็คเสียงครับเช็คความเรียบร้อยดูเสียงฟังเสียงว่ามีอะไรผิดปกติไหม โอเคเดี๋ยว ผมมีคลิปทดสอบสั้นๆให้ดู โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไปเลย โอเคครับยังมี120ให้เห็นอยู่นะ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ โอเค สำหรับคลิปหน้ามีอะไรมาฝากอีกฝากกดติดตามไว้นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ